ครับผมเจ้าบิ๊กอุบลนะครับเจ้าบิ๊กอุบลพอกันหลายงานแล้ว ลูกได้ปะลูก
โชว์นะลูกโชว์นะ
โชว์พอพี่น้อง ไอ้สวัสดีครับบ่ได้เห็นกันโดน
ครับผม ครับผม
ได้ข้าวาง่ายคายแล้ว
ครับผม
ใจหายวอนๆวะ
ครับ
ครับผมย้ายไปอยู่ไสอ้ายบัดนี้
ย้ายไปอยู่ประจวบคีรีขันธ์ครับ อำเภอ
ปานบุรีบ่ไปอยู่น้ำเขาตัง
<laughs> ครับ ครับไปอยู่น้ำกระตังขาหมูครับผม
ไปอยู่ค่ายเขาตัง ครับผม
ครับ
บัดนี้ราคาพ่อที่บอกพี่น้องได้ปะ
ราคา ได้ครับผม2.5 ล้านครับ
2,500,000 บาทเจ้าบิ๊กอุบลนะครับ
ครับผมง่ายค่ายครับผม
ครับผม บิ๊กอุบลนี่เป็นลูกเต้าเล่าไผก็ไอ้
เป็นบิ๊กอุทัยครับผมลูกชายบิ๊กอุทัยครับ
ลูกชายบิ๊กอุทัย
แม่เพิ่นแม่คำแก้วลูกสาวปานสุรินทร์ครับ
ครับผมแม่คำแก้วปัจจุบันอายุจักปีแล้วไอ้นี่
ตอนนี้4 ปี 2 เดือนครับ
4 ปี 2 เดือน
ครับผม
ครับผมเฮาพ้อกัน
ฟันแท้สามคู่
ฟันแท้สามคู่เฮาพ้อกันเทื่อแรกอยู่เมืองเต่าผมจำได้เลยผมไปย่ามมือแรงเมืองเต่าได้ทายบิ๊กอุบลฝากพี่ฝากน้องไว้
ครับผม ครับ
แล้วก็งานหนองบัวลำพูนะครับงานหนองบัวลำพู
ครับไปครับไปตลอดที่อุบลจะมาสู่น้ำพี่น้องครับ
ครับผม วันนี้ย้ายค่ายเรียบร้อยแล้วนะครับค่าตัว2.5 ล้านบาทจากเจ้าของจริงไอ้เพิ่น วันนี้ที่ได้ตัวใดไว้ถ้าน้องนุ่งไทยทำน้ำกันบัดนี้
ตอนนี้ก็จะมีนินมงคลครับผมเป็นควายลูกผสมครับ
ครับผม
สายเพิ่มโชคซีพีครับตอนนี้ก็2
ครับ
ปี 10 เดือนครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่ผสมครูกับอ้ายเพิ่นคือไอ้บิ๊กอุบลนะครับ
ครับผม
ทำหน้าที่ผสมครูกับอ้ายเพิ่นซอยกันทำหากินครับผม
<laughs>
เป็นควายของเกษตรกรครับผม
ครับผม
ไม่ห้อยครับ
ตอนอยู่น้ำไอ้น้ำเชื่อชุดเท่าไหร่ก็ไอ้
ชุดละ 2,000 บาท
เนี่ยชุดละ 2,000 พี่น้องเล่ากอดีๆนะครับสายแชมป์เลยนะครับ
ครับผม
ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งไว้ขุนศึกตระกูลบิ๊กนี่มีแต่ บิ๊กบุรีรัมย์
งานบางหันจะไปได้ร่องแชมป์
ครับ
ครับได้ ร่องแชมป์ลำดับหนึ่งครับ
ครับผม
อยู่อยุธยา ถ้วยท่านนายกเศรษฐาครับไปได้ที่สองมาครับ
ครับผม ผมก็ติดตามพ่อแม่พี่น้องทีมงานชาวควายในเพจในเฟซหลายๆนะครับเพราะว่าได้ข่าวแล้ว กับว่าท่านกล้าบอกพี่บอกน้องมื้อนี้พ่ออ้ายแล้วง่ายโตค่าโต2.5 ล้าน ใจหายวอนๆนะอ้ายนะ
ครับผมใจหายครับเพิ่นกระจีบ
ครับ
มาสองงานแล้วครับ
ครับผม
จะตกลงจังได้ราคากันครับผม
ควายงามจังใดมันก็มีราคาเนาะอ้ายนะใจเย็นๆแน่เขา
ครับผม ครับ ครับ
ประกวดมีเรามีก่อดีๆ
ครับเลี้ยงให้มีความสุขครับ
ครับผม
ครับ
นี่เจ้าบิ๊ก อุบล
ครับ
ค่าตัว2.5 ล้าน ไอ้ผมขอเบอร์หาพี่น้องสนใจโตอีกโตนิ่นยังกะ
นินมงคลครับ
นิ่นมงคลเนี่ย
ครับ 0943698529ครับเส้นคมครับเมืองอุบลครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับเป็นกันเองดีกับน้องกับนุงตลอดนะครับ
ครับผม
ไปอยู่ใส่กับหายทายทำน้ำกันมือนี้ใจหายเทิงใจหายเทิงดีใจน้ำอ้ายนะครับ2.5 ล้านขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
ครับขอบคุณครับผม